โล่งมาก
นี่โล่ง
แม่ขอจับหน่อยแม่ขอจับหน่อย
คนงานหมดแรงนะครับ
ช่างเนี่ยใครเยอะเนาะใครก็เยอะ
ตั้งแต่เช้าเลยวันนี้
แบกหมดอะไรหมดดี
นี่ถั่วและ โทลุ เดี๋ยวคืนนี้จะอัปโหลดขึ้นให้หมดเลยนะจอดได้ดูวันนี้แหละ
ถ้าเอ็มไม่มาก็ไม่สะดวกอย่างนี้
ก็ไม่สะดวกตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำยังไง
เดกับเอ็มมาก็สะดวกตัดสินใจยากก็กลัว ร้านก็เสียดายของก็เมนของอะไร
ของเขมร เอาออกแล้วก็โล่งไหมป้า
วันนั้นก็ โล่งวันนั้นก็อยู่เต็มตู้อีก
สบายใจ
แม่ไหนแกบอกจะเสียดุ้งเสียดายเสียอะไรอย่างนี้แต่ไม่ได้ใช้ดอกป้า
เสียดายก่อนเราก็เอาไอ้เสียดายเสียดายจะทำบุญไป
นี่ตู้เอามาเก็บในนี้หมดเลยครับ ตอนนี้ยัง ไม่เต็มร้อยเดย์เขาก็ช่วยเก็บด้วย ของเยอะมาก มีแต่ตู้ นี่ลงไปดูห้องนอนนะจอด ช่างแอร์ กำลังทำแอร์ให้อยู่ครับ
แท็บเล็ตใหญ่จัง มันเป็นอะไรเนี่ย
แท็บเล็ตพี่
อ๋อแท็บเล็ต
ครับกำลังอัด video อยู่ กำ <laughs> ลังส่งให้ มีติดแอร์ตัวใหม่
แท็บเล็ตมันจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ไม่เชิงใช่ไหม
ครับก็ปนๆกันหมดเลย
ปนๆกันหมดเลย
มีห้อง
พรุ่งนี้ช่างก็มาทำเพิ่มเติม
ชั้นล่าง
ถ่าย video ช่างแอร์เสร็จยัง
ช่างแอร์ยังไม่เสร็จ แล้วนี่ทีวีตอนแรกว่าจะเอาจอแบน ตอนหลังเลยว่าเอาแบบนี้ดีกว่า29 นิ้ว เพราะว่า นานๆทีมาก็ดูอย่างนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็ติดจานดาวเทียม มันจะมีตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็ห้องนอนที่ห้องนอนหน้าจอด อันหนึ่งเอ้ยข้างล่างสิแล้วก็ห้องนอน คือเขาทำไว้ให้แล้ว
ครัว
ครัว
ตู้กับข้าวไหม
ตู้กับข้าว นี่ อันนี้ผลงานเอ็ม กับหลาน
ตู้เย็น
ในนี้ไม่รู้มีอะไรยัง
ยังไม่มี
โอ้ว่างเปล่าแต่ทำงานแล้วตู้เย็น
เครื่องครัวก็ล้างแล้ว
ห้องน้ำสะอาดแล้ว ทีนี้ยังไม่เรียบร้อยยังเก็บไม่หมด
ล้างไว้เฉย
ของเพิ่งล้างใหม่หมดเลย
เออเห็นไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้คนงานมาจัด
ในที่กินข้าวล่ะ เยอะจริงๆดูซื้อมา
ตอนนี้ตั้งแต่เช้าตู่
อืม
ตอนนี้ 5:30แล้ว
<laughs>
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
แต่จ่ายเงินค่าคนงานไปก่อน
อืม เลยนิดหน่อยก็พวกไอ้นั้นมาทำโตได้พวกไอ้งอมไอ้เงิม
เดี๋ยวนั้นเอาคนงานของเราเอง
อืม
นู่น
ตัวป่วนตัวป่วนมาแล้ว
อ้าว พอแม่มาอยู่เอาโต๊ะนี้ไว้ไหนอ่ะ มัน
ลงมาแล้ว
ยิ้มให้กล้องหน่อยเลยยิ้มให้กล้องหน่อยทุกครับทุกครับลูกเอ้า
อ๋อ นั่งได้ต้องมี
<laughs>
แต่ว่าจะต้อง
ลองดู
แต่ว่าคนไม่อยู่อ่ะจะต้องมาข้างใน
เดน่ะเดน่ะก็ไปลองดูเอาดู
อ๋อ เขาก็อยากพักผ่อนข้างนอก
ข้างนอก
เออ
ช่างนี่เขาต้องอยู่ต่อใช่ไหม
ไหนไหนเอง
ช่าง มันเหมาที่งานช่าง
หลวงปู่ยังไม่ได้
นี่แน่
แห้ง
พากันมาเอานี่ไปกิน
เออ
เนี่ย ตุ๊บตัวเอง
ไม่ใช่ไอ้ช่างชาตินี่
เออให้จ้างชาติตัวใส่
เฮ้ยช่างชาติยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กิน
เที่ยง
เออนี่
อันนี้มาเอาเกิดมาเนี่ย
มามามาดู
น่า
เนี่ยไอ้นั้นเนี่ย
ไอ้ช่างชาติไอ้ช่างนั่นแหละ เรากินแล้วเนาะนะ
โอ้ย
มาดูมาดูมาดู
โอ้ย
นั่นไอ้ช่างชาติ
มาดู
ถั่วพาถั่วและไปสิ
มาดู
พาถั่วและไป